ที่หมอประเมินดูแล้วคางคนไข้ทรงสวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามองบริเวณด้านข้าง อาจจะเห็นว่าคางเขามีการแหงนขึ้นทำให้คนไข้ไม่มั่นใจ ทีนี้การจะเติมฟิลเลอร์ให้ดูสวยขึ้น เราอาจจะไม่ได้ไปเติมบริเวณปลายคางที่เยอะ แต่เราจะเน้นเติมบริเวณร่องบริเวณนี้ เพื่อทำให้เวลาฟิลเลอร์เนี่ยเติมเต็มเข้ามาเขาจะช่วยกดคางลงมา แล้วก็จะทำให้สวยทั้งมุมหน้าตรง แล้วก็มุมด้านข้างนะคะ แล้วเราอาจจะเติมปลายคางตรงนี้นิดหน่อย เพื่อให้มีทรงสวยขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ หมอจะสอนวิธีเช็คว่าของที่ใช้เนี่ยเป็นของแท้ผ่านอย.โดยตรงนะคะ โดยที่เราดูอันนี้นะคะเป็นชื่อยี่ห้อและรุ่นที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ของแท้จะมีบริเวณนี้สามารถใช้มือถือสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดเป็นตัวยี่ห้อและรุ่นที่ใช้แล้วก็ lot number นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเช็ค lot number ตรงข้างนอกกล่องด้วยนะคะ ว่าตรงกับข้างใน syringe ที่เราจะฉีดก็มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ฉีดฟิลเลอร์คางเสร็จแล้วนะคะ หมอทำการเติมบริเวณร่องเหนือคางนะคะ ศูนย์จุดหก ซีซี นะคะ แล้วก็เราเติมปลายคางจริงๆเนี่ยแค่ ศูนย์จุดสี่ ซีซี โดยที่เราทำการเติมปลายตรงกลางนะคะ แล้วก็มีการไล่ขอบบริเวณด้านข้าง เพื่อให้คางมีความ smooth ดูเป็นคางที่ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อันนี้หลังเติมเสร็จทันทีจะเห็นว่าถ้ามองด้านข้าง ความที่เป็นคางแหงนเนี่ยก็คือจะดูน้อยลง แล้วก็คางมีความยาวรับกับโครงหน้ามากขึ้นนะคะทำให้ใบหน้าดูเรียวยาวขึ้นค่ะ